พี่น้องท่านผู้ชมครับ มื้อนี้บ่าวภูไทมาบ้านหนองติ้วเนาะ อยู่ อันแต่เก่าบ้านหนองห้องแซงเดิมนี่เนาะ มากับอันบ่าวนาวินห้องแซงพอดีนี่มา ตั้งแต่ผู้ ที่
วัดที่เทพศรีสงคราม
ไปประวัติทางวุ้นก็เลยถามครับโอ้เห็นบานี่นะ เคยเห็นว่างูนะครับ คือเห็นว่างู เบาลอยเพิ่นว่าได้ยินผมได้ยินแต่น้อยครับนี่ ได้ยินแต่น้อยบาดนี้มามื้อนี้ไปบ้านอัน แก้วเลยได้ยินเลยติดตามฮอดถ้ำพอดีครับนี่ ที่ทำไปเบอร์ไทยอยู่ถ้ำแล้วก็มา อย่ามาเห็นตัวจริงนะโหยฮอดเทินไปเลยบาดนี้ โอ้ยได้รอดถ้ำเลยครับเป็นอันจื้อได้บ่ครับถ้ำนี่
จื่อได้
จื้อได้บ่เคยไปบ่ เคยไปเนาะ โอ้ได้ยินว่าเพิ่นเกิดอันอยู่บ้านหนองแซงนี่เนาะ อยู่ในห้องแซงเลยบ่ครับอยู่กลางบ้านหนองแซงนี่บ่ เรียนนี่บ่เฮือนแถวเซเว่นนี่บ่
ผิวโต
โอ้
เสาจะเสาไหลแล้วเนาะ
บัดนี้
ฮะเออ
โอ้นี่เนาะขออนุญาตเด้อครับนี่โอ้ตั้งแต่เกิดบ่ครับนี่
เกิดหลายก็นี่หลายก็นี่เนาะ
โอ้เนาะนี่เนี่ยผมหัวตัวจริงนี่ครับนี่ เออแต่เก่าคือจื้อได้ครับจื้อ ความ
อันเนี้ย
คือฝันบ่ โอ้ แต่เก่านั่นอยู่ได้ถ้ำเลยบ่ครับ
อืม
ถ้ำมันนั่นว่านั่นล่ะบ่โอ้ไปหากินบ่ครับนั่นเลย
หากิน
หากินกลางคืนบ่ครับ
หากินนั่นเนี่ย
โอ้ พอได้พาน ได้นายพรานเอาไปนะ
พานไปนี่เหี่ยวแล้ว
ผู้ใหญ่เหี่ยวยังเพิ่นยังบ่เดี๋ยวนี้
ตายแล้ว
คนบ้านเรือครับ
บ้านสีแก้ว
คนบ้านสีแก้วบ่โอ้เล่าไปหายิง
เออ
เลยพบเดียว
พบเดียว
มีได้ชู้เดียวบ่
รู้กันแล้ว รู้กัน
ใหญ่ซ้ำเลยแต่เก่าเอาแต่เก่าเป็นงูนี่ยัง โอ้โหใหญ่เนี่ย ซ้ำเสา
มีหมาหลายตัวนะ
โอ้ได้มาหลายตัวบ่
หมาหกเจ็ดตัวคนน่ะแล้วสู้บ่ได้
อืม
มันตัวต่อตัวมัน
เออเกลียวเพิ่นน่ะบ่เกลียวแล้วบ่เจ้ากะ
ฮัดตัว
อืม สู้มีได้
เรียบร้อยแล้วแต่เหี่ยวแม่นบ่
โอ้ แต่เกิดมานั้นมีหูจักบ่ตาเหี่ยวอยู่บ้านเลยนะแต่เขา ตอนยัง
มันมาบุญ
เพิ่นมาเอาบุญจื้อได้บ้านอันนั้นบ่
เห็นเลยเนาะ
อืม
บุญบ้านหนองแซงนะ
โอ้ ครับ อันนี้คือผมสอบถามประวัติอัน ถือว่าคุณตาเด้อ คุณตาลอยเนาะ คุณตาลอย เพิ่นได้ แล้วเขาเป็นงูเพิ่นว่า เกิดมาเป็น 70 ปีแล้วครับนะ หมู่เพิ่นก็อยู่นี่แล้วครับ เพิ่นนาวินเป็นหมู่พอดี <laughs> โอ้ หมู่รุ่นเดียวกันพอดีเลยนะ
ได้เลย
เออ
รุ่นเดียวกัน เข้าโรงเรียนนำกัน
โอ้
เพราะฉะนั้นแขนตัว
เขาไปกินบ่ครับอันนี้
แขนหักขาตก
ตอนเขาไปกินนี่จื่อได้อยู่ ฮอดเขาไปกินบ่
เออ
โอ้
จื่อได้ จื่อได้
จื่อได้ไปต้มไปแกงนะเนาะ เขาเนาะ บัดนี้เจ้าอยู่ในตอนนั้น ตอนเป็นนั้นน่ะ เป็นว่าเพิ่นมีเกิดในตอนนั้นนะเจ้า
ตอนนั้น ตอน
ก่อนมาเกิดมาหนองแซงนี่ เกิดหนองแซง มานำเภอ มานำเภอ
ก็มานำพ่อนะ
เพิ่น พ่อเพิ่นไปเผอ
พ่อเอางูมากิน
งูกิน
โอ้ เอางูอันเจ้าน่ะมากิน โอ้ เลยมานำ
เลยมานำ
นำ
เออ เจ้าเป็นลูกกกบ่ครับ
บ่แล้ว ลูกกกก็อยู่ใกล้เรือน
โอ้ เป็นคนที่เท่าไหร่ครับ คุณตา
โอ้ มีแปด
โอ้ เอา ตอนเฮาตอนท้องแม่ตอนมากินบ่ หรือเฮาตอนเลิกเฮาได้
เอามากิน
โอ้ โอ้ เนาะ นี่แล้ว พี่น้องเอ้ย
เห็นแต่พวกนี่นะ
ได้ยินแต่เขาว่า คน
ถ่ายเอาไปทำ
ฮะ
เอาไปถ่ายไปเฮ็ดยูทูบแล้วว่า
ครับ
มีคนมาถ่ายเรื่อยอยู่ติแต่คือบ่หาบ่เห็น
เออ เออ เอาถ่ายรถเห็น
นี่แหละ มันคือว่าเฮาก็เป็นอุทาหรณ์เด้ แม่นบ่ครับเนาะ เป็นอุทาหรณ์สอนคนได้เด้ เฮาเฮ็ดเผื่อไว้ เฮ็ดเผื่อไว้นะเนาะ แม่นบ่ครับ เฮ็ดเผื่อไว้ มันควรมาเกิดเป็นมนุษย์อยู่ หวย แม่นบ่ตามพอดีเด้ ถือว่าอันมีบุญกุศลเติบอยู่เด้ โอ้ เพิ่นตื่นแล้วบ่ตา อันที่ออกมาเพิ่นไป โอ้
ไปตื่นแล้ว
เอามากิน อันเอามาหา อัน
โอ้ กินไก่
แล้วก็มันเป็นป่านี่แหละเนาะ
เป็นป่า
เป็นป่าเป็นดง
เป็นป่าเป็นดง
ป่าดงนะ นี่ทุ่งนามันอยู่ใกล้
โอ้โห น้อยนักน้อยหนาเด้
พระคู่มื้อนั้นอยู่บ่เงินพระ อันยังไงล่ะ แต่ก่อนหลายสิแท้ก็ยังว่า
เออ หลาย
อยู่ซิเลอพระพุทธรูป
ได้ทำมาแล้ว เพิ่นเก็บมา ฮะ เห็นงูเห็น เก็บมาไว้หั่น
แม่นบ่
จักได้มาใส่แน่พระ
โอ้
เต็มอยู่
แม่นอันเพิ่นเอาไว้หั่นบ่
ฮะ
แม่นเพิ่นเฮ็ดอันละอันตั้งไว้นั่นบ่
บ่ บ่แม่นอันนี้รุ่นใหม่
เนาะ
บ่
ไปในลึกๆ พุ้น คนแถวดงน่ะ
ตอนเป็นงูมีท่านได้ลูกบ่ครับมึง ได้ มีท่านได้บ่
มันก็ได้ไข่
เฮาก็ไข่ โอ้ ไข่เขาก็มากินกับต้มกินนะ ประวัติพี่น้อง ผมก็ได้ยินแต่น้อยเลย น้อยๆ ว่าเพิ่นมาเป็นตะงูมา เพิ่นเกิดมา
เหนืออยู่ซะก่อน